พี่ออส หนูมีอะไรจะบอก
หืม
พี่ออสเคยเห็นรถที่ราคาไม่ถึง ห้าพัน แล้วได้ล้อ ยี่สิบเก้า หรือยัง
จริงเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงห้าพันเนี่ยนะ
ไม่ถึง ห้าพัน ได้ล้อ ยี่สิบเก้า มีที่ไหน
อยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนู้นค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดู ตามมาเลย เก็บรถคู่ใจพี่ไว้ก่อนค่ะ
<laughs> อย่าแล้วอย่าให้ล้มนะ
นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ Mx สองร้อย ตัวใหม่
โอ้แต่พี่เห็นครั้งแรกนี่ดูสวยมากเลยนะ
ใช่
สีคือแบบ
เมทัลลิกไหมล่ะ
เออ ใช่เป็นเมทัลลิกจริงๆด้วย
เป็นไงไม่ถึง ห้าพัน
ซ่อนสายด้วย
ถูก อ่า เป็นยังไง
มาขอดูสเปคหน่อยทางนั้น
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะไล่กันสดๆเลยนะครับผมตัวนี้ Mx สองร้อย
สองร้อย ใช่
จาก Richter Bike อีกแล้วครับผมตัวนี้
ความคุ้มเป็นยังไงคะพี่ออส เล่าให้ฟัง
เฟรมไล่ก่อนเลยเฟรมตัวนี้เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กนะไม่ถึงห้าพัน
อ่า
เหรอ
ไม่ถึง ห้าพัน
โอ้ซ่อนสายด้วยสีสีอย่างนี้เลย
ใช่ จริงๆสีเนี่ยมีสี่สีด้วยกัน จะมีเทาส้ม แดงแบบนี้นะคะ
อ่า
ดำฟ้า แล้วอีกสีนึงก็คือขาวส้ม คือสีสวยมากจริงๆ
โอ้
หนูเห็นแล้ว
อ่าดูจากรูปนี้ดูสวยนะ
ใช่
ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูสเปคนิดนึงครับระบบเบรกตัวนี้ได้เป็นดิสเบรกด้วย
ใช่ ดิสเบรก
ดิสเบรกหน้าหลังเลย พร้อมกับตัวอ๋อตัวนี้ได้เกียร์ถึงยี่สิบสี่ speed เลยนะ
อืม
ถือว่าโอ้ใช้งานได้เรื่อยๆนะกับนะออกกำลังกาย
ใช่ อ่า
ก็สามารถใช้งานได้เลยตัวนี้พร้อมกับเขาเรียกว่านะการอัปเกรด
อืม
ใช่ไหมพูดถึงเรื่องการอัปเกรดในอนาคตก็สามารถตัวนี้ทำได้ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นระบบเฟรมที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วต่อมาเรื่องของจานหน้าจานหน้าก็จะเป็นแบบสามใบนะครับผมจะเป็นขนาดอยู่ที่ สี่สิบสอง สามสิบสี่ แล้วก็ยี่สิบสี่นะครับผมตัวนี้ก็ให้จานมาสามหน้าสามหลังแปดก็เป็นยี่สิบสี่พร้อมกับวงล้อขนาดเป็นยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ ยี่สิบเก้า
โอ้ได้ล้อเขาเรียกว่าเป็นน่าจะเป็น feel ของใครที่เขาเรียกว่านะอยากลองเสือภูเขาที่เป็นล้อยี่สิบเก้าอาจจะมียี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอยู่ที่บ้านแล้วอยากลองยี่สิบเก้าสักคันหนึ่งเนาะ
ใช่
พี่ว่าคันนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ว่าเริ่มต้นได้ไม่เร็วเลยนะฮะกับกับใครหลายๆคนตัวนี้โอ้มีขาตั้งให้ด้วยแล้วก็ตัวโชคเฮ้ยปรับล็อกได้อีก
อ่า
เออ
ทำได้ดี
อ่าเธอถือนิดนึง
ได้ค่ะ
อ่าอันนี้ช่วงยุบนะปรับล็อกโอ้เออใช้ได้ฮะใช้ได้ใครที่อยากได้รถเสือภูเขาตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยเป็นอะไรนะของขวัญของฝาก
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่องทางการติดต่อของเราก็คือทุกคนสามารถติดต่อที่ตัวแทนขายได้ทั่วประเทศเลย
อืม
ก็หาได้ง่ายมาก คืออยู่ตรง อยู่ใกล้ตรงไหนก็คือไปตรงนั้น
ใช่ใช่
หรือมีข้อมูลสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมาได้ที่ทางเพจ Richter Bike ได้เลย
โอ้เบาะก็เป็นตัวปลดเร็วสามารถปรับได้เออสวยสวยตัวนี้สวยจริงๆครับ
เป็นไงคะตื่นเต้นเร้าใจ
เนาะก็เมื่อกี้แล้วไซส์อ่ะลองดูนิดนึงมีกี่ไซส์เมื่อกี้พี่ลืมดู
ไซส์ตัวนี้มีไซส์เดียว
นี่คือจะเป็นไซส์สิบเจ็ดเลยนะครับผมก็ตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบ
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สามารถใช้งานได้เลยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าก็ตัวนี้ก็
อืม
น่าสนใจมากครับยังไงก็ไปลองคร่อมลองวัดดูที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ Richter อีกทีหนึ่ง
ได้
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเรามาบอกให้
ได้
พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ้าว พี่ออสจะเอาไปไหนอ่ะ
พี่เอาแล้วกันคันนี้
อ้าว แล้วตัวเก่าอ่ะ ผ่อนหมดแล้วเหรอคะ
ยังไม่หมดเลย
อ้าว เอาคืนหนูมา นี่มันไม่ได้
สวัสดีครับ อย่าเพิ่งไปยังไม่จบ Mx สองร้อย ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ Richter Bike ได้ทั่วประเทศเลยครับ